ท่านประธานในที่ดีท่านนารทูตสุจุมน่าประธานคณะกรรมการสถาบันวิจัยและพัฒนายามณีและเครื่องประดับแห่งชาติแกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านผมแนะนำสถาบันวิจัยพัฒนาอยามณีและเครื่องประดับแห่งชาติโค์การมาชนหรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่า g a t ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานพิธีมอบโร่รางวัลพระราชทานการประกวดการออกแบบเครื่องประดับครั้งที่15ในวันนี้ โครงการประกวดออกแบบเครื่องประดับหรือ GIT World Jewelry Design Award เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญที่สำงเสรผู้ประกอบการนักออกแบบและบุคคลทั่วไปที่มีใจรักในการออกแบบได้มีเวทีและโอกาสในการแสดงศักยภาพและฝีมือให้เข้าสู่มาตรฐานระดับโลกแต่ด้วยสถานการณ์โควิด19ทำให้พฤติกรรมความต้องการ ของผู้วิโากเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างรวดเร็วการจัดประกวดในปีนี้จึงมีความพิเศษกว่าป,ปีที่ผ่านมาโดยมีการนําเทคโนโลยีมาใช้ในการประกวดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรับสมัครช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆรวมถึงการตัดสินอีกทั้งโจทย์ในปีนี้ยังถูก,ถก,ถกคิดค้นขึ้นเพื่อที่ให้ผู้ที่มีความสนใจด้านอณิตศและเครื่องประดับได้ออกแบบผลงาน ด้วยความคิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบและก็ตำหนึงถึงความต้องการของตลาดและผู้บริโภคมากขึ้นนอกเหนือจากการออกแบบที่เพื่อความสวยงามเท่านั้นหัวข้อในการประกวดในปีนี้ภายใต้แนวคิด intergeneration jewelry jewelry for every generation ได้เปิดกว้างให้นักออกแบบได้สร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่โดยนอกจากจะใช้อนญมนีเป็นองค์ประกอบหลักแล้ว นักออกแบบจึงสามารถใช้วัสดุใหม่เทคนิคต่างๆมาประยุกต์เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้โดดเด่นสะดุดตาจากผลงานที่ส่งเข้ามามีหลายชิ้นงานที่น่าจะพัฒนาเป็นเครื่องประดับและวางจำหน่ายได้จริงการนำเสนอแนวคิดในการออกแบบเครื่องประดับเพื่อทุกคนได้หล่อหลอมและก็สรรเสริญให้เป็นผลงานที่ออกมาในวันนี้เครื่องประดับแนวใหม่นี้พยายามก้าวข้ามข้อจำกัด ในแต่ละเจเนอเรชันเพื่อให้สวมใส่ได้ในทุกช่วงวัยปีนี้มีนักออกแบบจากทั่วโลกนะครับส่งผลงานเข้าร่วมทั้งหมด402ผลงานจากที่17ประเทศมีนักออกแบบต่างชาติส่งชิ้นงานเข้าร่วมประกวดเป็นจำนวนมากถึง238ชิ้นงานแล้วก็จากประเทศไทยเอง1 6 4ผลงานโดยมีรางวัลรวมมูลค่ากว่า3 0 0 0 0 0บาทนะครับหรือ10,000เรียญสั่รับ พร้อมโลกเกียรติยศซึ่งรางวัลชนะเลิศจะได้รับโรหพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวยลรักอะครราชากุมารีกรมพระศิงสว่างพระวชิรวระดัยรราชนาวีในการจัดสินสถาบันได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและต่างประเทศร่วมเป็นคณะกรรมการอาทิจากประเทศอิตาลีสาธารณรัฐเกาหลีและสาธารณรัฐอิสราเอลา โดยกรรมาการได้คัดเลือกผลงานจาก400ผลงานตัดสินในรอบแรกให้เหลือ30ผลงานและตัดสินในรอบที่สองคัดเลือกให้เหลือ4ผลงานเพื่อนำมาผลิตเป็นเครื่องประดับจริงและตัดสินอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศซึ่งจะได้รับรางวัลในวันนี้นอกจากโครงการกิจกรรมนอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Popular v o t บนะครับซึ่ง เราจะให้ประชาชนทั่วโลกได้ร่วมลงคะแนนให้กับผลงานที่แต่ท่านชื่นชอบผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการประกวดเครื่องประดับครั้งนี้จะเป็นเวทีที่เปิดกว้างให้นักสร้างสารรค์นักออกแบบรวมถึงประชาชนที่สนใจทั่วไปท,ทั้งชาวไทยและต่างประเทศได้มีเวทีที่จะแสดงพลังแห่งความคิดและจินตนาการรวมถึงลักดันให้วงการอัญมณีและเครื่องประดับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการพัฒนานิยมและเครื่องประดับโลกสุดท้ายนี้กระผมในนามของสถาบันวิจัยและพัฒนาอัยมีและเครื่องประดับแห่งชาติได้ขอขอ,ขอบคุณท่านนันทวันสกุลตนาประธานคณะกรรมการสถาบันที่ให้เกียินะครับมาเป็นประธานมอบพิธีัในมั่ มาเป็นประธานมอบรางวัลในพิธีในวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณท่านที่มา,าด้วันมาก